เฮ้ยไม่เอานะสุนีไม่
เฮ้ยสุ่มแล้วสุ่มแล้ว
ไม่เอาไม่เอาสันไอ้ปังไปไอ้ปัง
อยากเป็นฉลาม
อุ้ยไม่ใช่
เออ
เอ้
พวกเรา
ว้า
ย NZ Games
เฮ้ยเรา
ใครจะมากับปางก็ได้นะ
เอาล่ะเราจะแบ่ง เรือเป็นสองลำแล้วกันพี่กิตมากับฉัน
ได้
มาใครมากับหนูใครมากับหนูพี่แจมากับหนู
มาเราจะไปเรือสำรวจนะครับ เดี๋ยวฉันจะส่งนายลงไปดูสภาพฉลามด้านล่างนะว่า
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
ฉันบอกเลยนะว่าเรือฉันน่ะชนะ
เรืออะไรอ่ะ
ใช่พวกเราชนะแน่นอน
ชนะเรื่องความฟุ้งฟริ้งอ่ะ
แสดงว่านายต้องเป็นเรือขนมหวานแน่นอน
นายเอาเรือโพนี่มาเหรอ
ใช่
แล้ว
เราเป็นยูนิคอร์น
ไปแป้งเดี๋ยวพี่จะ
เอาแล้ว
ไปยังไงอะ
ปังขับเลยปัง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าแล้ว
เอาละพี่กิตนะฉันกดลงนะ
ลงเลย
ปึ๊บ
<laughs>
ขับยังไง
เฮ้ยไอ้หลาม
อะ
ตอนนี้
มาแล้ว
หลามน้อยมาแล้วพี่กิตได้ถูกหย่อนลงไปในเรือ
ขับยังไง
น่ะปังไปเลย
และฉันกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อที่จะพาพี่กิตไปชมฉลาม
เออ
นู่นนู่นพี่แจ๊เฮ้ยมันเห็นเรามันเห็นเราพี่มันเห็นเรา
โอ้โหเรือเรามันฟุ้งฟิ้งขนาดนี้มันไม่เห็นก็แปลกแล้วเอามาดิปังยิง
เฮ้ยพี่กิตข้างหลังพี่กิตข้างหลังพี่กิตได้พี่กิต
ข้างหลังพี่แจ๊ยิงยิงยิง
พี่กิตตายไปเนี่ย
ไม่ตายพี่อยู่ในกรง
วืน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 
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ฉันตาย
ปังฉันบอกแล้วเรือเรามันเทพเรือเขาแตกแล้วปัง
ฉันตายแล้ว
พวกเราขับเคลื่อนด้วยสายรุ้งพี่ เฮ้ย
ใต้น้ำอยู่
ไปเร็วช่วยพี่ทุกคนช่วยช่วย
ไอ้ปัง ฉันยิงอยู่ ไม่อย่าไปตรงซากเรือเยอะ
ไม่
เดี๋ยวเราตาย
พี่ตายแล้ว
ยิงพี่ยิง
เอาเหรอ
เจ๊แป้งมาเร็ว
พี่แป้งขึ้นมาเร็วพี่แป้งมาเร็ว
เฮ้ยมาแล้วชนะมาเอ้
ไอ้ปังไอ้ปังหนีไปก่อน
ยเฮ้ย มันเอาคีบเราไปเราเอาคีบเราไปแต่เราต้องไม่ยอมให้มันเอาทั้งหมดของเราไป ไม่อย่ากัด
ไอ้ปัง
เฮ้ย
ไม่
ฉันยิงมันอยู่ฉันยิงมันอยู่ไอ้ปัง
ยิงมันเลยพี่ยิงมันยิงมัน
มันเหลืออยู่ข้างเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ปัง
จุ๊บใจยังรอดจุ๊บใจยังรอด
ไอ้ปัง ปัง
เฮ้ยปังเหลือขาข้างนึงปังเหลือขาข้างเดียว
เอ้ยมาละขาข้างเดียว เอ้ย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 ไม่ยอมไม่ยอม
ป่าใช้ขาข้างเดียวให้เป็นประโยชน์ ลุยเลย
เอ้ ย ไม่ยอมไม่ยอมอย่าทำพี่ฉัน
จุ๊บแจงไม่ยอมลงจากซากเรือ
ฉันจะไม่ยอมลงฉันลงฉันก็ตายเอาไอ้ปังไปเลยเอาไอ้ปังไป
ไอ้ปลาไม่ยอมไอ้ปลามาแล้วดึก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 
ปังเหลือขาข้างเดียวก็ยังสู้อยู่
ไอ้ไอ้ฉันคือนักสู้
เฮ้ย
ฉันพยายามยิงอยู่ฉันพยายามยิงอยู่มันไม่รู้ฉันดำน้ำอยู่
เฮ้ย
เพื่อนๆทั้งสองอาจจะพอที่จะฆ่าฉลามตัวนี้ได้ก็ได้นะ
ใช้ฉลามหนีไปที่อื่นแล้ว
ไปไหนอะมาดิ
ฉลามไปเรือติดขาเลย
มันท้อใจกับปลาแล้วมันไปหาพิกัดอื่นมันไปที่
อย่าไป
เรือยอชต์
มาพี่มาแล้วปัง
อย่าไป กลับมา
รอด้วย รอพี่ด้วย
มันมากัดเรือ
มันไปทำลายเรือยอชต์แล้วอะ
เราไปหาที่อยู่กันเถอะพี่แจงนู่นพี่แจงหนูเห็นแล้วมีห่วงยางด้วยพี่แจงเหมาะกับพี่มาก
ไหนตรงไหนอ๋อรู้แล้ว
ตามหนูมาตามหนูมา
โคตรหาพวกคุณ
แล้วขาอีกข้างหนึ่งไอ้ปังไปไหนอะ
พี่หายด้วยนะถ้าเจอบอกด้วย
โดนฉลามกินไปแล้ว
แล้วตอนนี้หนูบาดเจ็บ นี่พี่ขี่
ไอ้ปังอยู่ได้มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว คนละข้างคนละข้างเออถ่วง balance ทำตัวให้กลมกลืนเออเป็นเสาเราเป็นเสากลางทะเลปังมองไว้อยู่ไหนวะ
โอเคพี่ ถ้าเห็นมันเมื่อไหร่เรายิงเลยนะ
โอเค
เออ
เฮ้ยมันเห็นปลาแล้วเนี่ย
มันมาแล้วพี่แจ๊คมันมาแล้ว
โอ๊ยมันเห็น
เฮ้ย ไม่ยอมไม่ยอม
เห็นปลากับจุ๊บแจงที่อยู่บนห่วงยางเป็ด
มาดิ มา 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 ไอ้ไป
เฮ้ยคุณจะฆ่ามันได้เหรอ
ไอ้ปังไปไหนแล้ว
ไม่ต้องห่วงปังปังเป็น Shark Slayer มาดิ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตอนนี้
มาดิ
เฮ้ยฉลาม
ฉลามกำลังมุดไปใต้ดินและดูเหมือนว่ามันจะทำการเจาะพิกัดของปางเขามันวนกลับมามันวนกลับมาแล้วมันวนกลับมาแล้ว
มา มาเลย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะ
รอแล้ว
รอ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 
ฉลาม
โอ้
ไอ้ปัง6 วิ
6
ย
เร็วๆยิงมันให้ตาย
5 4 3
ไม่อยู่อ่ะ
2 1
โห
ฉลามหนีสำ
โอ้
ย
เร
ฉลาม ฉลาม็มันกลัวดิโห
จ
ฉลามไปไล่กัดเรือดำน้ำ
ย
โอ้ย หนทางการแยกเรือของเราไม่ work แล้วพี่กิต
มึงเราควรที่จะไปเรือลำใหญ่ลำเดียวเลยนะ
ไ
ใช่เราควรไปด้วย
เออ
ด้
กัน
ใครจะได้เป็นฉลามคนที่ได้เป็น
เฮ้ย
ไม่นะ
ก็คือ
นั่น ไม่นะ
โอ้ไม
เจ๊แป้งมา
่
กับหนูเปล่ามากับหนูเปล่าไปกับเจ๊เหรอไป
ปังมา ปังมา
ไปกันเจ๊กันเจ๊
จุ๊บมา
โอ้ไม่
ยังไงเราก็ต้องรอด
พี่เอาเรือลำนี้จริงเหรอ
จะดีเหรอ
ฮะ
ดีเหรอ
มันไม่มีที่นั่งเลยด้วยซ้ำ
จะบ้าเหรอ
โอ้
เฮ้ย
Flying Dutchman ว่ะ
รอพี่กิดดี
เฮ้ยอินไว้ให้หมดเลยละกัน
อื ม อื
ใครอยากมากับเรา
ลา
ม
ก็ได้เสมอ
พี่กิเจอกัน
อืม
ไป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 ้
โอ
ฉันจะเป็นผู้บังคับบัญชาจะขึ้นไปบังคับเรือแป๊บ
โอ้โหดูดิมีปืนใหญ่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ฉลามโดนปล่อยมาแล
ฉลาม้
ว
มีหมวกด้วยอ่ะ
เนี่ยฮ่าฮ่า
อีวา ออกปฏิบัติการ
พี่แจงไปนั่งเร็ว
โอเค
ไปนั่ง
บึ
โอเคโอเค
ตรงปืนใหญ่
นบึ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 
เอ้
น
ยมาแล้วพี่กิต
เฮ้ยฉันจะไปเสยเพื่อนฉันจะไปบอกเรือลำเล็กว่าจะมากับพวกเราไหม
เออมาดิมาดิ
เฮ้ยเรือลำเล็ก
อืม
มากับฉันไหมเรือลำเล็กเฮ้ยขอไปด้วยได้เปล่ามาเด้มาเด้เพื่อนเอาแล้วมันยิงเราทำไมอ่ะ
ขึ้นมา
อ๋อมันไม่ได้ยิงเรามันน่าจะยิงฉลามที่อยู่ใต้เท้าเราแน่ๆเลยเรือลำ
มันยิงฉลาม
ไปเร็ว
เล็กมาดิ เฮ้ยฉันเห็นแล้วเรือ
เฮ้ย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 ไม่
พังแล้วที่นั่งของเราว้ายมันคว่ำไปเราไม่คว่ำเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ฉันไปด้วยสิ
เอาไอ้ปัง
ไอ้ปังสละเรือเลยไอ้ปัง
ไอ้ปังทำผม ไอ้ปังกลับมา
ปังกลับมา
โอเคฉันกลับก็ได้
ปัง
ฉันยิงเก่งนะถ้านายต้องการฉันเรียกฉันได้เลย
ปังกลับมาเรือของเรายังไปได้อยู่ เรือของเรายังคงได้อยู่ถึงแม้ว่าใบพัดเรือมันจะหายไปหนึ่ง
เดี๋ยวฉันดูก่อน
ฉันกำลังมองหาอยู่
อืด
งาม
มันยังไปได้อยู่ฉันเชื่ออย่างนั้น
ทำไมมันหมุนเป็นวงกลมมา
มันวนเป็นวงกลม
เออหมุนเป็นวงกลมมา
เฮ้ย ไอ้พวกนายฉันขอไปด้วยได้ไหมอะฮะขึ้นมาเลยวัยรุ่น
มาเร็วมาเร็วเร็ว
ขึ้นมาเลย มันไปไม่ได้แล้ว
โอ้ ฉลามเห็นใครอยู่ไกล
มันเหมือน ใบพัดข้างซ้ายของเราหายไปเราจะใช้ที่นี่เป็น
อุ๊ยดูฉลามตัวนั้นดิ
เกาะกำบัง
มันเหิมเกิมอ่ะพี่
มันเหิมเกิมกับเราไม่ได้หรอกเรามีปืน
ไปเลย
เอ้ย
เลเซอร์อยู่
อุ้ยดูหน้าเรือดิโคตรแจ่ม
ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยเห็น ยิงเลยยิงเลยยิงเลยทุกคนยิงเลย
ฮะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไหนอะ
ใช้ฐานนี้เป็นฐานกำบังของเรา
ว้า
โอ้โหพี่เกด
เฮ้ยใครยิงปืนเลเซอร์ใครยิงปืนเลเซอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
เอ้ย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 
อยากเจอเหรอ อีวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉลามแกต้องเจอ ปืนโรบัค
ปืนออกมา
เจอปืนโรบัค
พี่แป้งยิงพี่แป้งยิง
ปืนแพงแกเจอปืนแพง
เอ้ย ปืนแพ้ ปืนแพ้
ของปืนแพงทำให้เลือดของฉลามเหลือน้อยแล้วพวกนายจะต้องทำการ
ปืน
ฆ่าฉลามนั้นให้ได้
ได้เลย
ไอ้ปังสู้ๆ
เหลือปางครับ เหลือปาง
ไอ้ปังอยู่ไหนอะ
เอาอยู่บนเรือ ที่แตกแล้ว
ยังเหลือมันเรืออีกอะ
ยังอยู่ในซากเรือพี่กิต
มาดิ มาดิพี่กิต เรามาตัวกันดีกว่าพี่1-1อะรู้จักเปล่า
ใจเย็น พี่กำลังตาม อะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่ตามหนูดีกว่า
ตามเรดาร์เลือดสีแดงสินะ
พี่ตามหนูดีกว่าดูเนี่ยหนูโดดด้วยเนี่ยมาเอาขาขวาฉันไปเลย
เฮ้ยมัน
เรือดำน้ำ
เย้ยอ่ะพี่กิตมันเย้ย
ไอ้อยู่ไหนอะ โอ้
เฮ้ยมีคนยิงบาซูก้า พี่ตายแน่
พี่กิตมา
เฮ้ยพี่ตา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 ยยิงยิงซุก้าใส่
พี่อยู่ไหน
เออยิงให้ตายยิงให้ตาย
มาพี่
เอามันเลยเอามันเลย
เฮ้ย
โอ้บุ๋ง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 
ถึงถึงถึง
โอ้หนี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 โอ้
ถึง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 
ไม่อะป๊อตเหรอ
มันกินไม่ได้อ่ะ โอ้เรียบร้อยแล้ว
เหลือไอ้ปังเหลือไอ้ปัง
อยู่ไหนอะปางอยู่ไหน
อยู่นี่ไงพี่ ดึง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 
ปังเอาให้ตาย
ดึงดึง ดึง
มาแล้วพี่กินมาแล้วไอ้ปัง
ปังฆ่าพี่กิตได้อยู่แล้วปังฆ่าพี่กิตได้อยู่แล้ว
เออยิงไอ้ปังยิง
มาพี่กิตมา
มาแล้วพี่กินมาแล้ว
เฮ้ยพี่กิตนี่คือแบบว่ายน้ำกับปลาโลมา เฮ้ยเขามาที่ซอกซากเรือแล้วปัง โอ้
เฮ้ย
ยปางไม่ได้อยู่ในซอกนั้น <laughs> พี่กิตนายพลาดแล้ว
นี่ซอกนี้ โอ้ตายก่อน
โอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
ฉลามตายสุดยอดปังสุดยอด
พี่กิตยังโหดอ่ะไอ้ปังยังโหดอ่ะ
ไอเอเกอร์ตันนี่เขาไปแอบที่ไหนตลอดเลยคือแบบ ไม่เคยเจอ
นั่นน่ะดิ
เหมือนเขา AFK แบบว่าแล้วไม่เจอ
เฮ้ยเราต้องอยู่เรือลำใหญ่ด้วยกันละฉันว่า
ไม่ไหวละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ดีไหมเรือลำใหญ่ด้วยกัน
เรายืนเอาหน้าจุ่มกันดีกว่าเผื่อเราจะไม่ต้องเป็นฉลาม
ได้เหรอแต่
โอเคนะ
ผมเห็น
น่าจุ่มน่าจุ่มน่าจุ่ม
ซากเรือสล็อตอยู่นั้นนะ
<laughs> อย่างใหญ่เลย
นั่นแหละ คือมันเป็นเป้าสายตามากเกินไปหรือเปล่า